อ่ะข้อนี้ครับเด็กๆเขาบอกว่าถ้าแบบรูปเป็นไปตามตารางต่อไปนี้ ข้อใดคือค่า x แอบมองหาก่อนตารางเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็นตารางหกคูณห้า ค่า x อยู่ตรงนี้ ค่า x เราพอจะจับจุดได้ว่าเฮ้ยจากหนึ่งเป็นห้าเป็นเก้า สิบสาม สิบเจ็ดเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ อ่ะทุกคนก็อาจจะบอกว่าเพิ่มขึ้นทีละสี่เพิ่มขึ้นทีละสี่แสดงว่าจากยี่สิบเอ็ดอยู่ดีมาโผล่ตรงนี้เป็นยี่สิบห้าก็ยังบวกสี่อยู่ใช่ไหมอันนี้ก็ยังบวกสี่บวกสี่บวกสี่ทุกคนก็อาจจะต้องบวกสี่อย่างเงี้ยไล่ไปทีละช่อง ใครคิดวิธีนี้บ้างบวกไปทีละช่องเลย ครูเปรมบอกว่าได้เหมือนกันแต่เหนื่อย ถูกปะ ข้อนี้ครูเปรมแอบมองว่าเฮ้ยในเมื่อเราต้องการตัว x อะ เราก็คิดแค่ช่องนี้ได้ไหมอะ ครูเปรมแอบสังเกตเฮ้ยแล้วถ้าเราหาความสัมพันธ์ในแนวตั้งดูซิจะเป็นยังไงหนึ่งอยู่ดีๆมาเป็นยี่สิบห้าบวกอะไรอะ บวกอะไรยี่สิบสี่ ห้าอยู่ดีๆมาเป็นยี่สิบเก้า ก็บวกยี่สิบสี่ เก้าอยู่ดีๆมาเป็นสามสิบสามก็บวกยี่สิบสี่แสดงว่าแต่ละช่องมันก็น่าจะบวกอะไรเหมือนกันยี่สิบสี่งั้นช่องนี้มาบวกยี่สิบสี่แน่นอน ช่องนี้บวกยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่บวกกับสี่สิบห้าได้หกสิบเท่าไหร่
เก้า
หกสิบเก้าจริงปะ จริงไหมคนที่ใช้วิธีไล่ทีละ step จริงไหม
จริงครับ
ไล่ต่อครับตรงนี้ก็บวกไปอีกยี่สิบสี่ หกสิบเก้าบวกยี่สิบสี่ครับเท่าไหร่
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามงั้นคำตอบกูจะหลุดอยู่แล้วบวกแค่ไม่กี่ครั้งก็เสร็จแล้วครับเก้าสิบสามบวกยี่สิบสี่ครับ เก้าสิบสามบวกยี่สิบสี่เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบ
ร้อย
ตอบคอควาย ไหนใครถูกบ้างใครถูกโดยการไล่ทีละตัว ใครถูกโดยการไล่แบบครูเปรม เราบอกแล้วว่ามันง่ายข้อนี้แต่เราต้องประหยัดแรงที่สุดโอเคไหมครับเราประหยัดแรงที่สุดคือเราไล่แนวตั้งไวกว่าเราไม่ต้องไปสนใจพวกนี้ เขาไม่ได้ต้องการถามพวกนี้โอเคไหม อ่ะโอเคครับ